สวัสดีครับ สวัสดีท่านครับ วันนี้พบกันอีกแล้วครับกับ Pol Techo By ครูบ้านนอกนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 5 เมษายน 2567 นะครับ ก่อนจะไปชมนะครับขอท่านช่วยกดไลค์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Pol Techo By ครูบ้านนอกด้วยนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราจะ มาให้ทุกท่านดูอัปเดตนะครับลำไยตอนนี้ก็ดอก เริ่มนะครับที่จะร่วงแล้วนะครับ นี่จากท้ายสวนเช่นเดียวกันนะครับ ดอกเริ่มร่วงโรยแล้วนะครับ ตอนนี้ให้ทุกท่านดูนะครับนี่ ก็ถือว่า น่าจะติดเยอะอยู่นะครับ จากเราสังเกตดูคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับ ก็บาง ช่อก็บานสะพรั่งอยู่นะครับ บางช่อก็ ตอนนี้ดอก นะครับ นี่เริ่มแห้งแล้วนะครับ เกสรตัวเมีย นะครับ เกสรตัวผู้ก็แห้งแล้วนะครับ เกสรตัวเมียก็จะเป็นเมล็ดให้เรานะครับ แบบนี้ครับ นี่นะครับ เริ่มเป็นเมล็ดให้เราเห็นแล้วนะครับ เมล็ดแบบนี้นะครับ อย่า ลืมใส่น้ำนะครับนี่ให้ดูข้างบนนะครับ นี่เริ่ม ดอกนะครับ ตัวผู้เกสรตัวผู้เริ่มแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านดูนะครับกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้นะครับนี่นะครับให้ท่านดูนะครับเนี่ยครับ นะครับ เริ่มที่จะแห้งแล้วครับเนี่ย เขย่าให้ดูครับ นะครับเนี่ยติดเยอะเลยนะครับ เราอยู่นะครับ ข้างล่างมองขึ้นไปมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะตอนนี้ เกสรนะครับที่มันแห้งนะครับ ติดอยู่ นะครับมันยังไม่ร่วงลงมานะครับเนี่ยนะครับอาจจะมีเริ่มมีเชื้อรานะครับ ต้องหมั่นเช็คดูนะครับ ถ้ามีเชื้อรานะครับ ก็ ผสมเชื้อราด้วยนะครับดูเรื่องของแมลงด้วยนะครับเนี่ยเริ่มมีดำๆนะครับ นี่คือราน้ำค้างนะครับ รานะครับ ก็ผสมคาร์เบนดาซิมหน่อยนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วท่านพ่นนะครับฮอร์โมนนะครับช่วงนี้ฮอร์โมนอย่าขาดนะครับหลังจากที่เขาเริ่มติดเมล็ดแล้วนะครับ ถ้ามีเชื้อรานะครับ ก็ คาร์เบนดาซิมนะครับ แบบน้ำก็ได้นะครับ ผสมเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีแมลงก็ผสมนะครับ ยาฆ่าแมลงนะครับ กลุ่มยาที่เป็นกลุ่มยาเย็นนะครับ ท่านดูนะครับ อัปเดตนะครับ ด้านนอกสวนของเรานะครับ เริ่มที่จะ เห็นเป็นเมล็ดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ช่อดอกนะครับ เริ่มที่จะ แห้งแล้วนะครับ ดูเรื่องของแมลงนะครับ แมลงแล้วก็เชื้อรานะครับด้วยนะครับมาตรวจดูนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ที่ขาดไม่ได้คือการใส่น้ำนะครับ การให้น้ำลำไยนะครับ แบบนี้นะครับเนี่ย จะมีบางอันนะครับที่ยัง ตูมอยู่นะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขยับดูครับ นี่นะครับเนี่ยเยอะเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับอันนี้ไม่ต่ำกว่า 50-60 ลูกนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเป็น ไม้ขีด ขึ้นไม้ขีดมาแล้วก็มีนะครับนี่กำลัง เป็นเกสรที่บานแล้วก็มีนะครับ นี่ครับก็ ถือว่าปีนี้นะครับถือว่าติดค่อนข้างดีอยู่นะครับ ติดค่อนข้างดีนะครับนี่ท่านดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพ่นนะครับฮอร์โมนล้างช่อดอกด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับพ่นล้างช่อดอกด้วยนะครับ เพราะว่า เกสรนะครับ ตัวผู้นะครับที่มันเบ่งบานอยู่นะครับ มันก็จะแห้งติด ที่ช่อดอกนะครับให้ท่านนะครับพ่น ล้างช่อดอกด้วยนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับนี่แห้งเลยนะครับเดี๋ยวให้ ท่านดูนี่นะครับ อันนี้ครับมันจะแห้งติดแบบนี้เลยนะครับท่าน นะครับมันจะแห้งเราต้องเขย่าดูนะครับ นะครับเนี่ยเยอะเลยนะครับเนี่ยติดเยอะเลย โอ้โหแบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะครับแบบนี้โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ลูกจะขึ้นไซส์ใหญ่ได้ดีนะครับ ถ้ามันแน่นมากเกินไปเราก็จะต้องตัดแต่งช่ออีกนะครับ นะครับนี่ก็ให้ท่านดูอัปเดตนะครับวันนี้ก็มา ให้น้ำด้วยนะครับนี่ครับเราให้น้ำเราเป็นน้ำบาดาลนะครับ ครับเราให้น้ำนะครับ เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวท่านดูนะครับเนี่ยให้น้ำด้วยนะครับแล้วก็ ของเราจะมี ใบลำไยนะครับที่คุมไว้นะครับเนี่ยน้ำจะอยู่ข้างล่างแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะควบคุมความชื้นนะครับ ก็มันมาดูนะครับมันมาสำรวจ แปลงลำไยด้วยนะครับเนี่ยเราให้น้ำแบบนี้แล้วนะครับ นี่ครับอัปเดตให้ท่านดูนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ยังมีเสียงผึ้งเสียงแมลงอยู่นะครับเนี่ยท่านดูเห็นนะครับ ครับนี่มีผึ้งผสมเกสรมันจะมี บางต้นนะครับบางช่อที่ ผึ้งจะผสมกันก็มีนะครับนี่ครับมันก็จะไล่ๆกัน ตัวนี้ก็ 80% นะครับเริ่ม เห็นเป็นเมล็ด ถ้าผมไม่ขีดไฟแล้วนะครับตัวนี้ก็ใส่น้ำไปก่อนนะครับให้น้ำไปก่อน นะครับเพื่อที่จะช่วยนะครับเพราะว่าตอนกลางวันอากาศร้อนมากเลยนะครับ ของเราอยู่จังหวัดอำเภอแม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับร้อนนะครับกลางวันนี้ประมาณ 39-40 องศานะครับ ถ้าเราไม่ ให้น้ำนะครับช่วยเขานะครับเขาก็จะ คายน้ำเยอะนะครับแล้วก็ดอก จะร่วงผลก็จะร่วงตามไปด้วยนะครับ ถ้าเขาได้กิน ได้น้ำที่เพียงพอนะครับเขาก็จะไม่หลุดไม่ร่วงนะครับแล้วก็พ่นฮอร์โมนนะครับเพื่อที่จะให้ช่อสมบูรณ์นะครับเนี่ยติดผลติดดกนะครับ นี่นะครับนี่ก็ถือว่าโอเคครับ ดูแล้วก็ น่าจะพอดีกับช่อครับเนี่ย นี่อยู่ข้างล่างนะครับ นะครับ นี่นะครับน่าจะพอดีครับกับช่อของเขานะครับนี่โอ้ ถ้านับดูเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30-40 นะครับ นี่ขนาดช่อเล็กนะครับ นี่ถือว่า ถ้าเราตั้งใจนะครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับนี่ข้างบนครับแห้งหมดแล้วนะครับช่อแบบนี้แล้วต้องพ่นล้างช่อด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกับทุกท่านนะครับในการทำสวนลำไยนะครับ จะทำมากทำน้อยนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งใจให้ลงมือทำนะครับมันก็จะไม่ได้แน่นอนนะครับเนี่ย แห้งหมดแล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกับ ช่อง Pol Techo By ครูบ้านนอกด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจกับชาวสวนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ลานะครับไปกับ ช่อลำไยสวยๆแบบนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ